ยิ่งโสดยิ่งแซ่บ จิ๊บปกฉัตร ทำกระบี่ลุกเป็นไฟ จัดบิกินี่สุดเว้า สูงกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว กลับมาเป็นสาวโสดอีกครั้งนะคะ สำหรับสาวหุ่นแซ่บ จิ๊บปกฉัตร ที่ก่อนหน้านี้เธอได้ออกมาเปิดใจทั้งน้ำตา หลังยุติความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มรุ่นน้องอย่างบอส พุทธิพงษ์ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่ต้องรักษาแผลใจ เพราะชีวิตก็ยังต้องเดินหน้าต่อไปค่ะ ล่าสุดสาวจิ๊บก็ใช้เวลาว่าง แพ็คกระเป๋าเที่ยวทะเลกระบี่มันซะเลย พร้อมกับอวดหุ่นแซ่บความเผ็ดระดับ สิบ เมตร งานนี้สาวจิ๊บพกบิกินี่มาเต็มกระเป๋า จัดชุดใหญ่ใส่อวดความแซ่บกันแบบรัวๆเลยล่ะค่ะ บอกเลยว่าผิวเนียนสมเป็นสาวสุขภาพดี นอนอาบแดดได้แบบชิลๆ จะแซ่บซีดจี๊ดจ๊าดขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย